อันนั้นคือแมนซีเมน แกะขนครับแกะขนเอามาทำใหม่ บางอันบางอย่างก็ต้องแกะออกมาย้อมสีใหม่ใช่ไหมครับอันนี้อย่าหวงไหมครับคงไม่หวงหรอกเนาะ
ค่ะ
พอมาสัมภาษณ์ให้ได้บอ
ค่ะ
แต่พี่ตองริวนี่เป็นแม่บ้านเนาะแม่บ้านสุยางสุแนวเนาะ
ค่ะ
หูดีไปคู่มือนี่
หูดีอยู่ค่ะแต่ตาบ่ดีก็ได้ค่ะ
บ่ จากแล้วเขาว่าหูกับบ่ค่อยดีตากับบ่ค่อยดีเขาจะว่า
หูดีนะคะ
บ่
ค่ะ
หูดีคักมันบ่ผู้ใดเว้าให้ได้ยินเบิดมันบ่ลูก
ค่ะ แม่นค่ะ
โอ้แต่ว่าตาบ่ค่อยดีปานไหน เอาบัดหาผู้บ่าวมายวดข้างหัวคือเห็นดีแท้สั่น
ได้สิ่งบ่เอาเลยค่ะพ่อ
ฮะ
ได้สิ่งตาบ่เอาเลยค่ะ
แต่เสียงตาเบิ่งเอา
แม่นค่ะ
โอ้ยเนาะ
อันนี้เรื่องอย่างไล่เพิ่นนี่ค่ะ
เลี้ยงไล่
แม่นค่ะพ่อ
โอ้ตอนนี้กำลังเฮ็ดไล่หน่อยน้อยๆจังซี่เป็นคือจังไล่อยู่ใส่หูเต็มมองนี่
ค่ะ ไล่มือครับผม
โอ้ไล่ประกบข้าง
ค่ะ
<coughs> ประกบข้างหูกระจอดหูก็ว่าได้ อยากให้พ่อ เอาอย่างนี้ โอ้ย <laughs> อ่ะรอเบิ่งปีหน้าได้ครับเด้อมันความคิดมันก็ไปไม่ไปเรื่อยๆนะครับ นี่มาเบิ่งพี่ตองเฮ็ดงานนี่พี่น้อง เมื่อไหนอันนี้งานพี่ตอง อันตัดปาดกระบะทำกระบะให้เขา
ค่ะ
แล้วเขาจะไปประกอบเป็นบลูก
แม่นค่ะ มันจะขึ้นตัวอย่างค่ะพ่อ
พอมันขึ้นตัวอย่าง
แม่น
โอ้อันนี้เฮ็ดตัวอย่างให้เจ้าวันทอนี่
แม่นค่ะ
ขันตัวอย่างได้ก็เฮ็ดตองสิบอกพี่ตอง
แม่นค่ะพ่อ
โอ้กินข้าวไปนี่
กินเมื่อกี้เลยค่ะ
บ่ายสองกินข้าวเมียง
กินก็ตำบักหุ่งค่ะพ่อ
ตำหงกับเมียงนี่
ครับทอดไก่ค่ะ
ทอดไก่
ค่ะ
อันคึบอันหุ่มกันอยู่หันตี
แม่นค่ะ
เพราะเราว่าไม่ได้อย่างกินข้าวที่อยู่หัน
กินข้าวค่ะ
ก็ว่านางโตะ เขาว่าเขาเป็นอย่างบ่อบอุ่นมาที่เขาเจ้าว่า
แม่นค่ะ
โอ้ยเนาะ นางกินเนี่ยพื้นจงอบอุ่นพะนะ เอาอย่างก็เอาอย่างเขาก็ให้แม่ตองนี่เขาจะว่าเอาอย่างบ่ได้ให้แม่ตองแต่ไฟอย่าง ว่าจะบ่เห็นหุง
อ๋อค่ะ
ครับพี่น้อง ตอนนี้เพิ่นกำลังครับแม่ตองกำลังเฮ็ดกระบะครับเฮ็ดกระบะเฮ็ดแบบหัวครับพี่น้อง อันนึงบางคนก็ทำงานสอดแจ้งโคเต้เจ้าหัวเขาอันตื่นตี เจ้านอนแจ้งตีเมื่อคืนนี่ แจ้งโคโลเลยนะ พูดแล้วหน่อยเพ่แว่อยู่พี่น้อง เขาเจ้าปิดไว้เขาเจ้ายันคนมาถ่ายรูปเขาเจ้าตีอะไร
ก็คือ
คือล้อมสังกะสีเป็นสุงืดแท้
ปิดไว้ค่ะพ่อ
บ่ฮ้อนตี ฮ้อนก็อดเอา เอาอีหลีแหละ ไปอยู่ทั้งเครื่องบ่ละ สักกนน อ่านไม่แล้วเจ้าของเที่ยวก็ยากๆนะเนาะ ข้าท่านเจ้าก็ไม่อยู่ห้องนี้ เที่ยวออกมาตามเป้าเด้ให้มาเห็นงานอยู่ข้างล่างเด้อ เออสร้างก็ได้คุณเป็นห่วงบ้านร้านอาหาร อันนี้ครับมาเบิ่งครับ สาวน้อย อันนี้น้องสูตรครับพี่น้องเก่งครับคนนี้ วาดไล่วาดกระบาให้เขา อ่อนซ่อนครับพี่น้อง วาด เฮ็ดแล้วก็ตัดติล่ะ
ค่ะพ่อ
เอาชิดๆกัน โอ้เวทีเขาเจ้าเฮ็ด ยอมขนติละ พาพี่น้องมาเบิ่งขนครับพี่น้อง นี่สร้างย้อมขนเด้อพี่น้องเด้อ
สวัสดีค่ะ
โอ้ล่างออกติลูก
แม่นค่ะ อันแรกก็สีมาสีย้อนกลับไปสีก็สีสีโต๊ะค่ะ
ฮะ
น้ำเงินก็จะออกสีไฟน้องก็สีม่วง้
โอ อันนี้แดงนะครับแดงน้ำเงินนะครับพี่น้อง
ชมพูน่ะเสร็จแล้ว
แดงน้ำเงิน นะครับซ้อนวลย้อมขนนะครับสวยมาก
ชมพูอยู่ห้องแอร์
แดงน้ำเงินครับพี่น้องครับผม แดงน้ำเงินสวยมากเลยนะครับ
ยิงไม่มันถึงจะ
ว้าคือเก่งแต่ว่าพี่นุ่นไหม
เก้าค่ะ
ครับ ย้อมใหม่ใส่สีใหม่ที่ลูก
ใช่ค่ะ
สวยมากเลย
คนมือสอง
ใส่พี่เต้โอ้ยเทศบาปพี่เต้นอนอยู่นี่ก็ได้ในห้องนี้ โอ้ยสูหนึ่งว่าไม่ไปนอนใส่ ลูกข่อยเฮ็ดบาปซาด เอาพอขึ้นมาห้องสุด สู้พ่อเขามาส่องสุดพ่อไรสุด เอาศาสตร์เขาเดียวก็ได้ได้หลายจำหวงเลยทอ ไหนเขาเจ้าเห็นแน่ เฮ้ยโรงงานไง เมื่อไหร่เขาเจ้าล้อมไว้พี่น้องเขาเจ้ายันคนเห็น เฮ้ยบุญทั้งนอกบุญทั้งซ้อดามบุญนะ เฮ้ย พูดนะ โอ้ยเนาะ ฮะ อ่านป้ายใส โอ้ยขอโทษขอโทษขอโทษ ปรับเท่าไหร่ลูก โอ้ยตายพอเสียไม่ได้เสียเงินตีบานี่ โอเคครับพี่น้องไล่สด ตายเขาเสียดาหัว เจเด้ ขอโทษลูกขอโทษ มันได้ไล่ไปแล้วลบไล่อยู่บ่ ป้าเขาจะส่งเงินสดไปนะ ปวดไม่พอวีนะครับ เขาห้ามเขาล้อมไว้ยังดี โอ้ยน้อง เขาเจ้าอยากเบิ่งสินี่ มามูเจ้าเห็นอย่างกันอยู่ คนเกือบ30พี่น้องอยู่นี่แม่นบ่พี่เอก คนอย่างงี้มันเกือบ30บ่20กว่าไหม สามเลยใช่ไหม ครับเอาโอเคนะพี่น้องเนาะ ครับพี่น้องมายามซ้ำนี่ละอันนี้เพิ่งกำลังตื่นนอนครับ อันคูเต้ครับสร้างตัดชุดลูกน้องเพิ่งกำลังสลบสลายอยู่ อีกกลุ่มหนึ่งพุ่นซ้อน้อยนะครับตลกน้อยหนาตากระโตอยู่ทั้งหลังของชุดทั้งพุ่น จัดเพิ่นว่าเงียบเดี๋ยวสู ให้พ่อไปทั้งพุ่นว่าสั่นไปทั้งกันทั้งเย็ดฉากจังหน่อยวะ พ่อไปก็ได้ มื้อนี้พ่อขึ้นได้มื้อนี้พ่ออยู่บ้าน พ่อบ่มีแนวเฮ็ดแหม พาพี่น้องเลาะจักบาทก่อน วิธีเขาเจ้าบ่ทันได้มั่งนี่พี่น้อง เป็นหยังคือบ่ได้มั่งเพราะว่าเขาเจ้าเสียนตัดต่อแล้วเขาเจ้าก็สิเฮ็ด อันไม้ใส่ พุ่น เมื่อมีนะครับกำลังเฮ็ดเครื่องเสียงอยู่นี่เบิดครับลูกหลานพญวี เต็มเฮือนอึดๆอยู่นี่น่ะ พาพี่น้องเบิ่งสากเข้ากัน มาเด้อเข้ามาเด้อ เข้ามาเข้ามาเข้ามา ไล่สดเด้อนี่ ไล่สด ได้อยู่บ่ ฮะ 2,000เอาไล่อีดีไล่มานี่ โอ้ยเอาบ่เห็นก็บ่เห็นเอามางามแท้ ป้าด เอางามอีดีแป้ง ยอมรับนะ เอาคืองามทีพี่ โน่โน่ อุ้ยคนละอย่างกับปีไก่เลยว่ะ ปาด ซุ่มนั่นแล้วไปแล้วไปทั้งรถน่ะ แล้วไปแล้ว ผมไม่ได้เบิ่งผมไม่ได้เข้ามาอยู่ ปาดมันคือขึ้น <coughs> มันก็ขึ้นแต่ว่าเนาะ งามเฮง ฮะ เขาบอกให้เบิ้งไม่น้องนี่เบิ้งซ้ำนี่น่ะ พื้นเป็นสีทองทองเนาะเขาจะเห็น เอาซ้ำนี่เนาะ2,000 พนาบา เอาบายบาย